ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะรู้สึกยังไง ผมชื่อแบงค์ครับ ตอนนั้นแม่ของผมได้เข้ามาทำงานฟาสต์ฟู้ดอยู่ที่ห้างห้างหนึ่ง ซึ่งห้างห้างนี้ในอดีตเนี่ย เคยเป็นห้างที่มีชื่อเสียงในจังหวัดชลบุรีครับ เนื่องจากว่าห้างนี้เป็นห้างแรกและเป็นห้างเดียวที่มีสระว่ายน้ำ outdoor ขนาดใหญ่อยู่บนชั้นดาดฟ้าของอาคาร ซึ่งในช่วงที่แม่ของผมเข้ามาทำงานเนี่ย ตอนนั้นห้างมันใกล้จะเจ๊งแล้วล่ะครับ เนื่องจากปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง แม่ของผมเนี่ยได้ใช้ให้ผมขึ้นไปเอาสลิปเงินเดือน ซึ่งอยู่บนชั้นห้าของอาคารครับ ซึ่งผมขออธิบายก่อนว่า ครั้งหนึ่งชั้นห้าเคยเป็นชั้นที่มีของเล่นมากมาย แต่ด้วยความที่ตอนนี้ห้างมันกำลังจะเจ๊งครับ เขาจึงทำการปิดตายในชั้นนี้ไป รู้สึกว่าตอนนั้นผมยังเด็กมากครับ ผมก็ได้ครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่ง เนื่องจากบรรยากาศที่ดูน่ากลัวเอามากๆ แต่ในความที่ตอนนั้นมันยังไม่เย็นมากครับ ผมจึงตัดสินใจเดินขึ้นบันไดไป ผมเดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนถึงบริเวณชั้นห้าแล้ว จะรู้สึกได้ว่าบนชั้นห้ามันจะยกสูงกว่าปกติครับ เนื่องจากว่าเขาได้แบ่งครึ่งทำเป็นชั้นหกที่อยู่ข้างบน ผมต้องขออธิบายก่อนว่า ตึกนี้มันมีทั้งหมดหกชั้นครับ และชั้นที่เป็นประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ชั้นห้านี่เอง ซึ่งบรรยากาศเนี่ยผมให้สิบไปเลยครับท่านผู้ชม เมื่อผมทำธุระเสร็จสรรพแล้ว ผมก็กำลังเดินหันหลังลงบันไดครับ ก็ไอ้จังหวะที่ผมกำลังลงบันไดนี่แหละครับ จู่ๆมันมีเสียงวิทยุคล้ายๆเสียงวิทยุ เอฟ เอ็ม ดังมาจากไกลๆอะครับ ผมได้ยินคำว่า ช่วย มันเป็นเสียงที่ดังมาจากไกลๆครับ ตอนนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ได้เดินลงไปก้าวที่สอง แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดชะงัก เมื่อมันมีคำที่พ่วงมาด้วยอีกคำหนึ่งครับ จากช่วยเฉยๆเนี่ย มันกลายเป็น ช่วยด้วย เท่านั้นแหละครับ ขาของผมต้องหยุดชะงักเลย ผมก็ได้หันขึ้นไปตามจุดที่เสียงนั้นออกมาครับ และสิ่งที่ทำให้ผมต้องตกใจ เมื่อสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้า คือเด็กคนหนึ่งครับ อายุ สามถึงสี่ ขวบ เธอใส่ชุดว่ายน้ำสีแดง เนื้อตัวเธอเปียกโชกไปด้วยน้ำ เธอยกมือขึ้นสุดแขนครับ พร้อมใช้หัวของเธอพิมพ์กับกระจกเอาไว้ และเธอก็ได้พูดคำเดิมไปเรื่อยๆครับ และหลังจากนั้นเพียงไม่นานเนี่ย ร่างของเธอก็ได้สลายหายไปต่อหน้าต่อตาผมเลยแหละครับ ตอนนั้นผมไม่ได้วิ่ง ผมไม่ได้ตะโกน ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น นอกจากเดินเหม่อๆลงมาจากบันไดครับ ผมก็ได้เดินเหม่อลอยจนมาถึงข้างล่างครับ และได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง เมื่อแม่ทราบเรื่องเนี่ย เขาก็ได้ต้มไข่ต้มครับ และพาผมไปทำพิธีเรียกขวัญณบัดนั้นเลยครับท่านผู้ชม จนเรื่องราวดังกล่าวเนี่ย มันผ่านไปประมาณสองอาทิตย์กว่าๆครับ กิจวัตรประจำวันของผมเนี่ย ผมจะชอบไปนั่งเล่นกับลุงยามเป็นประจำ จนในช่วงสายๆของวันหนึ่งเนี่ย จู่ๆวอวิทยุสื่อสารของลุงยามก็ได้ดังขึ้นมา พร้อมปลายสายที่บอกว่ามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งได้ไปพบเด็กน้อย ขอความช่วยเหลืออยู่ข้างบนชั้นหก เมื่อทราบดังนั้นเนี่ย ลุงยามก็ได้ชวนผมขึ้นไปครับ ซึ่งในตอนนั้นผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ลุงยามฟังเลย ว่าผมไปเจออะไรมาบ้าง ผมก็ได้เดินขึ้นไปสำรวจกับแกครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ก็ไอ้ชั้นนี้มันถูกปิดตายไปตั้งนานแล้วนี่ แล้วใครจะขึ้นไปอยู่บนนั้นล่ะ เมื่อสำรวจแล้วพบว่าไม่เจออะไร ลุงยามก็ได้เดินลงมาหากลุ่มลูกค้าที่อยู่ข้างล่างครับ พร้อมกับถามไปว่าเมื่อกี้พวกเขาเนี่ยไปพบเจออะไรกันมา ทางลูกค้าสี่ห้าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับ ว่าก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใช้มือของเธอตะเกียกตะกายขึ้นมาจากสระว่ายน้ำพร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือครับ จู่ๆก็มีป้าแม่บ้านคนหนึ่งที่ทำความสะอาดอยู่แถวๆนั้น เดินเข้ามาครับ พร้อมกับเล่าเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟัง เธอบอกว่าในสมัยที่ห้างยังเปิดได้ใช้บริการได้ตามปกติเนี่ย ในจังหวะที่เธอกำลังเก็บของอยู่นั้น หางตาของเธอก็ได้ไปเห็นร่างของเด็กคนหนึ่งซึ่งจมอยู่ในน้ำ จังหวะนั้นเธอก็ได้เรียกให้คนมาช่วยครับ แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว คือในตอนนั้นเนี่ย พ่อกับแม่น้องได้ปล่อยให้น้องลงมาเล่นน้ำตามลำพังครับ ส่วนตนก็ได้ไปนั่งเล่นอยู่ตรงขอบสระ จนลืมสังเกตไปว่าลูกน้อยได้หายไป จนกระทั่งป้าแม่บ้านมาพบเป็นร่างนั่นแหละครับ ซึ่งบางครั้งบางคราวเนี่ย เธอกำลังเก็บของกลับบ้านตามปกติแหละครับ จะชอบมีเสียงเด็กวิ่งมาจากไกลๆ และตะโกนมาว่า จะไปไหน หนูไป ด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับ และอยากให้กำลังใจเรา สามารถกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ